ยึดไว้ก่อนนะคะ ยึด ใช้เข็มหมุดยึดก่อนค่ะ ใช้เข็มหมุดยึดก่อน เนี่ยค่ะ ใช้เข็มหมุดยึดก่อนนะคะ แล้วก็ไล่แผ่น อีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งแล้วแต่เราจะถนัดนะคะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว
จ้า ขาดอีกแล้ว
เออฮะ ทำยังไงมั่งเอ่ย
โอ้ อ๋อ ได้ค่ะมันเลยมาเนี่ย
อ๋อ มีกี่ที่เอ่ย
ทีเดียวจ้ะ อันนี้เดี๋ยวตัดออกให้หนูเฉยๆได้ไหมคะ
ตัดแล้วก็พับเย็บเนาะใหม่เนาะ
ค่ะ
มันมันลากหรือเปล่าคะมันลากบอ
ไม่ลากหรอกค่ะ
ลากไหมเอ่ย
บัวจ้ะ
ถ้าตัดออกบ่ร้อยเป็นบ่
บัวจ้ะ
โอเค
เท่าไหร่จ้ะ
เนี่ย เอาออก แปดสิบบาท
ไอ้หนูมี
วันนี้
ฮะ
วันนี้หรือวันไหน
มื่อนี้จ้ะเดี๋ยวหนูมาเอา <laughs> เดี๋ยวหนูสิโอนเขาเนี่ยเอาหนูก็บ่ได้โทรศัพท์มาไกลลูก
เออโอเค
ของหนูมันลบออก อัน หนูว่าเสือชุดไม่หยิบเขานี่แหมคิดหนูเท่าไหร่มันมันตัวใหญ่แหม
เอามาดูอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
บ่
เออมันบ่ทันนี่
ว่าแต่หนูท่านมีเงินอยู่ให้เงินหนูออกก่อน
<laughs> อันนี้แปดสิบบาท
ว่ามันตัวใหญ่แฮงสิหยิบเขาหยิบเขา
เออเออเออ เดี๋ยวเอ็นอีหยังก็เสียปากกาอีฉันอยู่ทางไหนเนาะบัดนี้
บ่ได้โทรศัพท์มามันเอามามันมีเน็ตนะค่อยอยู่ให้
เดี๋ยว ปากกา ถ้ามาบ่ทันก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวอัน แขวนไว้ให้
จ้า
โห เขาจดเอาเสียวธนาคารใด
ถ้าเงินขอแปดสิบบาทคือของหนูเด้อ
ฮะ เออเออเออ
ถ้ามีเงินขอแปดสิบบาทคือของหนูเด้อ
จ้าแมนแมนแมน เพราะว่าแต่ละคนมันบ่สมมันบ่คือกันตัว
จ้ามันบ่มีสลิปส่งให้เบิ่งแหม
เออเออเออ แต่ตอนนั้นนางโอนมาก็เห็นอยู่เดะล่ะ
จ้า
เนี่ยค่ะ
แต่ฝนบ่ตกอ่ะประมาณห้าโมงแล้วหนูสิมาเอามาเบิ่ง
โอเค จ้าจ้าจ้า อีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ อีกแบบวิธี เย็บล็อกข้างๆก่อน แล้วค่อยมาข้างหน้าก็ได้ค่ะ อันนี้คืออีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ แล้วแต่เราจะถนัดด้านไหนนะคะ อันนี้คือไล่ขอบไล่ขอบริมก่อน แบบนี้คือไล่ขอบริมก่อน แล้วก็มา มาตรงกลาง แต่ก็ยึดยึดยึดเหมือนเดิมนะคะ ยึด นะคะ ยึด มีสองวิธีนะคะ ยึดข้างก่อน แล้วเราแต่เราจะสะดวกด้านไหนนะคะก่อน ด้านสันกลางก่อนหรือ หรือด้านในก่อน หรือเอาขอบยึดเป็นแผ่นก่อนก็ได้ค่ะ สองแบบนะคะที่สอนวันนี้ นะคะ แล้วก็ม้วนขอบ ม้วนขอบระวังอย่าให้ตะเข็บปีออกมาได้นะคะ ดูดีๆ นี่คือตะเข็บปีนะคะ ตะเข็บปี บึ๊บนี่ ตะเข็บปีไม่ได้นะคะ เวลาม้วนขอบอะ เก็บริมให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย บึ๊บ เก็บริมให้เรียบร้อย ยกขึ้นค่ะ เดี๋ยวไอ้นี่ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปทรงที่ตึงอะค่ะ แล้วแต่นะคะ มีสองสเต็ปนะคะ จะยึดด้านข้างก่อนหรือจะยึด หรือจะยึดด้านด้าน แต่ที่จริงช่างซ่าขอ ไอ้ไอ้นี่ ส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นยึดข้างก่อนแล้วค่อยมาเย็บเข้ามาข้างในนะคะ จะง่าย เย็บเข้ามาด้านในก่อนนะคะ เย็บ เย็บขอบ เอาวิธีที่สองนะคะ ซึ่งทราบว่า ว่าค่อนข้างมือใหม่น่าจะชำนาญกว่า อย่าลืมนะคะ ไล่ขอบก่อนนะคะ อันไล่ขอบจะง่ายกว่าสำหรับมือใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ไล่ขอบก่อน เอาลอง ลองไล่ขอบก่อนนะคะ จะง่าย ช่างภาพก็ทำหาเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ก็ยึด ยึดไว้ก่อนนะคะ อันนี้ยึดให้ตึงนะคะ แผ่นนี้ต้องไปชิดริมนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นนี้ต้องไปชิดริมนะคะ ดึงแผ่นให้ตึงค่ะ ดึงแผ่นให้ตึงนะคะ ดึง ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ดึงให้ตึง ดึงแผ่นข้างในให้ตึง แล้วก็ เย็บขอบก่อน เทคนิคนี้นะคะ เอา เนี่ยค่ะ บึ๊บ จะง่ายกว่านะคะ เอา เนี่ยค่ะบึ๊บนี่เห็นไหมล่ะคะ มันจะง่ายกว่ากันนะคะ ไล่ขอบก่อนค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปทรงสวย เสร็จแล้วเราก็มาเก็บขอบนะคะ ทีเนี้ย เก็บขอบ เอาเส้นริม เส้นกลางให้ตึงอะค่ะ ขั้นตอนเข้าแบบง่ายๆ เนี่ยค่ะ ม้วนขอบ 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 เนี่ยค่ะ ม้วนขอบสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปแบบสวยๆเลย เนี่ยค่ะ บึ๊บ เสร็จแล้ว เห็นไหมล่ะคะ ง่ายไหมล่ะคะ นี่คือการม้วนแบบนะคะ ม้วนแบบ เห็นไหมคะ เข้ารูป ง่ายๆ